ค่ะก็ขอเล่าที่มาเป็นตัวแทนของสำนักงานตรวจสอบภายในนะคะก็จะขอเล่าที่มาขององค์ความรู้นี้ก่อนนะคะก็คือจากการที่เราได้ลงไปตรวจสอบการลงเวลาค่ะก็พบว่าส่วนใหญ่ยังมีการปฏิบัติที่ไม่เป็นในทิศทางเดียวกันนะคะเราก็ได้ให้ข้อเสนอกับหน่วยรับตรวจไปแล้วหน่วยรับตรวจก็ได้มีทำหนังสือซักซ้อมแนวความเข้าใจค่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ทำหนังสือเวียนเกี่ยวกับการขอรูปมาค่ะ เราก็ได้รวบรวมองค์ความรู้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระเบียบหนังสือเวียนแนวซักซ้อมความเข้าใจ ขั้นตอนการขอรูปอะค่ะ มาแลกเปลี่ยนกันในห้องอะค่ะ แชร์กันว่าถ้าเราลืมสแกนใบหน้าเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างอะค่ะ ก็ได้องค์ความรู้นี้ออกมาค่ะ ขั้นตอนแรกอะค่ะ ถ้าเราต้องมีการตรวจระบบอย่างสม่ำเสมอค่ะ เราต้องเข้าไปเช็คระบบของเราอะค่ะว่าเวลาเข้าของเราขึ้นไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้น เราต้องรีบค่ะ เพราะว่าเราอย่ารอช้าค่ะ เรารีบต่อแผนกบริการเทคโนโลยีค่ะ เพื่อขอภาพอะค่ะ เขาจะมีกำหนดไว้ในหนังสือว่าขอภายใน เจ็ด วันนะคะ เมื่อเราได้รูปภาพแล้วอะค่ะ เราก็มาทำการยื่นในระบบในขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ โดยการเลือกรับรองการลงเวลาค่ะกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ แนบหลักฐานให้พร้อมค่ะ เมื่อเราแนบหลักฐานแล้วเราก็แจ้งผู้บังคับบัญชาค่ะ พอเราแจ้งผู้บังคับบัญชาแล้วค่ะ รอสักพักหนึ่งค่ะ ให้ผู้บังคับบัญชาอนุมัติก่อนนะคะ เราก็เข้ามาตรวจอีกทีค่ะว่าได้การอนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราไปดูในแนวทางของผู้บังคับบัญชาค่ะ ผู้บังคับบัญชาก็จะเข้ามาตรวจในระบบค่ะ ตามที่ได้มีการร้องขอ ผู้บังคับบัญชาก็จะดูข้อมูลที่พนักงานนะคะว่าที่ยื่นคำขอลงเวลาค่ะกรอกข้อมูลครบถ้วนไหมเอกสารครบไหมตรงไปไหมเรียบร้อยไหมค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เรียบร้อยก็จะส่งให้แก้ไขอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วผู้บังคับบัญชาก็จะอนุมัติอะค่ะ ประโยชน์ขององค์ความรู้เรื่องนี้นะคะ ก็จะช่วยให้พนักงานของสปภทุกท่านนะคะ เข้าใจขั้นตอนการลงเวลาในทิศทางเดียวกันค่ะ แล้วก็ช่วยให้สปภตระหนักถึงความสำคัญการตรงต่อเวลาค่ะ ส่งเสริมให้รู้จักการรับผิดชอบต่อหน้าที่และการแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วก็กระตุ้นให้มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรื่องเวลาค่ะ เช่น การแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนในเรื่องเล็กๆที่อาจจะดูข้อผิดพลาดนะคะให้ไกลให้เราช่วยพัฒนาแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำได้ค่ะ เปิดโอกาสให้หัวหน้า
เกิดขึ้นนี้มาจากว่าคนลืมสแกนใบหน้า
อ่าจากที่เราได้ลงไปตรวจอะค่ะก็คือทุกคนยังทำงานไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันนะคะ
อันเนี้ยขั้นตอนเยอะแยะเลยลีนมันได้ออกไหม ให้มันสั้นลง
อ่าอันนี้สั้นสุดๆแล้วค่ะ
ผมผมมีวิธีการสั้นยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ขอตังค์ท่านผู้ว่านะซื้อไม่ไม่ซื้อ ในในระบบเนี่ยตั้งแต่เดินเข้ามาผมเห็นกล้องวงจรปิดมีตั้งหลายตัว ซื้อ เอ ไอ ตัวหนึ่งเป็น เอ ไอ detect detect ใบหน้า face นะครับ แล้วลิงก์เข้ากับระบบเนี่ย เดินเข้ามาจากหน้าประตูปั๊บ detect ปั๊บหน้าเข้าทำงานแล้ว
ค่ะ
ระเบียบใครเป็นคนเขียน เมื่อเช้าผมพูดแล้ว มนุษย์เป็นคนเขียนไม่ใช่เขียน ไม่ไม่ไม่นั้นคุณก็มันมี เอ ไอ ฟรีคุณลองไปดาวน์โหลดมาปุ๊บนะเอามาติดตั้งแล้วก็ลิงก์เข้ากับไอ้ระบบสแกนเนี่ยไอ้เดินเข้ามาตั้งแต่กล้องตัวหน้าปั๊บเนี่ยมัน detect ปั๊บเลย จริงๆ จะไปลองเล่นดูได้ ตอนเนี้ย ผมไปจีนอย่างวันก่อน ผมนั่งกินกาแฟอยู่ร้านชา ผมไม่ได้โกนหนวดโกนเครานะ ตำรวจเดินมาหาผมครับ งงก็ดูในมือถืออะดูในมือถือแอปหน้าผมเหมือนผู้ก่อการร้ายของจีน แต่ปรากฏว่าผมบอกว่าผมเป็นคนไทยเขาก็เลยบอกโอเคไม่ใช่ <laughs> หน้าตาผมคล้ายกับผู้ก่อการร้ายที่เมืองจีนซึ่งซึ่งเออผมเดินอยู่ในห้างนะกล้องมันจับผมหมดเลยนะจับจับแล้วผมก็เดินเข้าร้านชามานั่งกินชาไข่มุก ตำรวจเดินมาเลยดูมือถือ ถามผม เฮ้ยตอนนี้จีนมันไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันติดตามเราได้ตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวคุณจะตกใจตอนนี้จีนแอบส่องเราอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครที่ซื้อรถไฟฟ้านะตอนนี้จีนมันเก็บข้อมูลหมดแล้ว <laughs> เนี่ยลองไป ลีนดูวิธีการเนี่ย ไม่งั้นปัญหามันก็มีอยู่อย่างเงี้ยลืมสแกนนะลืมหน้าลืมนู่นลืม
อันนี้เป็นระบบของสบพค่ะวิธี มันเป็นระบบใหญ่ที่ทุกคนใช้กันนะคะ
เอาง่ายๆอีกไหม ทุกคนมีมือถือเอาอีเมลที่ให้กับเนี่ยแล้วมัน sync กับมือถือเดินเข้ามาแตะเส้นขอบรั้วหน้าสถาบันสถาบันเนี่ยปั๊บเช็คอินเข้าแล้วใครออกปุ๊บรู้เลยปั๊บเนี่ยเอาแบบนั้นไหมล่ะ เดี๋ยวผมช่วยพัฒนา <laughs> เดี๋ยวเป็นการที่ดีครับครับ เลยครับ อะกรรมการท่านอื่นครับ